สวัสดีครับมาดูน้องเพชรทำครัวนะครับ สวัสดีครับ มาดูน้องเพชรทำกับข้าวนะครับ อ๋อสวัสดีจ้า มาดูน้องเพชรทำก๋วยจั๊บนะจ๊ะ กำลังทำก๋วยจั๊บแบบเยาวราชก๋วยจั๊บน้ำใสนะจ๊ะ อ๋อ ใครชมไลฟ์สดคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ มาจ้ามาจ้ามากินมื้อเย็นจ้า ก๋วยจั๊บน้ำข้นไม่ใช่ก๋วยจั๊บน้ำใส แบบสูตรเยาวราชนะจ๊ะ อ๋อสวัสดีจ้าเพื่อนที่มาดูมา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 กินข้าวมาวันนี้ทำก๋วยจั๊บน้ำใสสูตรเยาวราชนะจ๊ะ มาจะมากินมื้อเย็นแล้ว วันนี้เป็นก๋วยจั๊บน้ำใสสูตรเยาวราช กินรับปีใหม่ นี่ก็จะเตรียมวัตถุดิบ ใส่ก๋วยจั๊บ มีลูกชิ้นมีตือบะก็สุดยอดจ้าอ๋อสวัสดีเพื่อนๆทั้งสามคนมากินก๋วยจั๊บกันนะครับก๋วยจั๊บน้ำใสสูตรเยาวราช แล้วขอชิมไอ้ชิมน้ำซุปแล้วเป็นไงบ้างต้องอร่อยแน่ๆล่ะ อร่อยครับ เดี๋ยวขอเพิ่มน้ำอีกนิดนึงรู้สึกว่าน้ำจะน้อยไปหน่อย มากินก๋วยจั๊บน้ำข้นมาอ๋อทุกเพื่อนๆมาอีกคนหนึ่งแล้วสวัสดีครับมากินก๋วยจั๊บน้ำใสสูตรเยาวราชครับ อร่อยแล้วครับ พูดอีกนิดหน่อยก่อนรสชาติมันจัดจ้านนิดนึงอ่ะพอแล้วนะ แบบนี้ก็ถึงเรียกว่าใช้ได้ อืมเพื่อนๆทั้งสิบเจ็ดคนสวัสดีครับมากินอาหารมื้อบ่ายนะครับอ่าไม่ใช่อาหารมื้อเย็นนะครับไอเป็นก๋วยจั๊บน้ำใสสูตรเยาวราช ง่ายๆอร่อยอร่อย 勇于做法更好吃。อันนี้เองเนี่ยก็จะไอ้ ดงดงไอ้นี่ไปแล้ว ดงก๋วยจั๊บไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะจะอร่อยแล้วนะเนี่ย ต้องรอให้น้ำมันค่อยๆขาวแล้วจะอร่อยแล้วก็จะมากินก๋วยจั๊บ 啊，中国朋友你好，我请你们跟我一起吃呃ก๋วยจั๊บ 清汤。ก๋วยจั๊บ是潮州话，呃，普通话发音是呃呃国子清汤是吗？如果呃我呃我说不对，请你们介绍我啊。อ๋อสวัสดีครับเพื่อนๆทั้งสิบเก้ามากินข้าวด้วยกันครับ ฝาอยู่ไหนจ้าฝาอยู่ไหน ฝาหม้ออยู่ไหนจ้า ของใหญ่นี่อันนี้ใหญ่ไปใหญ่ครับหม้อไปก่อนแป๊บนึง เอาไว้รอให้อิ่มตัว แล้วทีนี้ก็จะใส่ลูกชิ้น อย่าง นึกถึงรสดีนี่ไอ้ถ้าเขาใส่ไม่ออกเค็มนี่น่าจะดีเนาะเพราะว่าไอ้ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องปรุงเกลือปรุงน้ำตาลอยู่แล้วอะ มาจ้าอ๋อขอบคุณเพื่อนๆทั้งสิบเอ็ดคนที่อยู่ด้วยกันนะคะมากินข้าว แต่ก๋วยจั๊บของน้องเพชรนี่จะไม่ใส่ไข่ต้มแต่จะใส่ไข่ออนเซ็นไปด้วย อ๋อเพื่อนๆทั้งสิบห้าคนสวัสดีครับ มากินข้าวด้วยกันนะคะตอนนี้กำลังจะทำก๋วยจั๊บ ก็ทำไข่ออนเซนออนเซนด้วยเพราะเขาไม่กินไข่ต้ม เพราะไข่ออนเซนดีต่อสุขภาพเพราะว่าไข่ต้มนี่เขาว่าเป็นซากไข่นะท่านผู้ชม ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดนึง เพราะว่าไข่ออนเซนเราต้องใส่แบบนี้นะ วันนี้ กินก๋วยจั๊บฉลองปีใหม่ เพราะว่าปีใหม่อยากกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ 我的新年不喝酒，不犯人，不跟犯人旅游呢。อ๋อเพื่อนๆทั้งเจ็ดคนสวัสดีครับมากินข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้ไอ้ ทำผมทรงฟาร่าแล้วก็ไอ้แล้วก็ทำกับข้าว วันนี้จะทำก๋วยจั๊บ ใส่ ตือบะ ใส่บะอี้ใส่ไข่ต้มนะจ๊ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่มาอยู่ด้วยกันนะคะ อ๋อเพื่อนๆที่มาเพิ่มสวัสดีครับ อ่า我的中国粉丝您来看我做饭吗？现在我自己做果子清汤。ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันนะครับ อ่าใครที่มาดูมากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะวันนี้มื้อค่ำกินก๋วยจั๊บน้ำใสสูตรเยาวราช อ่า中国朋友你好，请您跟我吃饭吗？เอามากินข้าวนะจ๊ะตอนนี้กำลังจ้างหมูอยู่นะจ๊ะ นี่จะทำไข่ออนเซนก๋วยจั๊บไข่ออนเซนเนี่ย รู้สึกว่าใส่น้ำส้มสายชูมันจะดีดีนะเนี่ย มาจ้ามาจ้ามากินมื้อเย็นจ้าอ๋อขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันนะครับสวัสดีครับ ก๋วยจั๊บไข่ออนเซนของดิฉัน อุ้ยพอแล้วพอแล้วออนเซนแล้วออนเซนแล้วเธอพอแล้วพอแล้วออนเซนแล้ว นี่ออนเซนแล้วนะจ๊ะ ระหว่างนี้ก็จะบริหารเวลานิดนึง บริหารเวลาในการมาล้างจานนะจ๊ะ ตอนนี้ก็รอพี่ๆน้องๆมา ดูที่เติมข้าว เมื่อถึงขั้นตอนสุดท้ายนั่นแหละนะ ให้ล้างในส่วนของฉันก่อน ไหนดูสิ อ๋อขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับมากินข้าวด้วยกันครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเหลือแต่เตรียมผักโรยหน้า โรยหน้าโรยหน้า ตอนนี้ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเรียบร้อย แต่ฉันชอบใส่น้ำปลา น้ำซุปที่น้ำปลา นิดหน่อย เพราะหนูต้องโรยหน้าโรยหน้าเพราะหนูเป็นอบตหนูชอบโรยหน้านะคะ สวัสดีจ้าน้องโจ๊มาร้องอะไรหนูจะอะไรลูก ตอนนี้ก็มีกระเทียมเจียว มีกระเทียมเจียวและพริกผง กระเทียมเจียวก็เจียวเอง พริกผงก็คั่วเอง หอมทั้งนั้น อืม很香很香味道啊อ้อบีเตาบีเตาพังพังจ่อยนา อ่ะทีนี้ก็จะถึงถึงขั้นตอนตักใส่จานแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็หรี่ไฟหรี่ไฟนิดนึง อร่อยเลยก๋วยจั๊บ หอมเลยท่านก๋วยจั๊บ นี่ก็ได้แล้วนะจ๊ะก๋วยจั๊บเน้นเน้น อร่อยอร่อย แค่ทำไมกินที่ร้านน่ะได้นิดเดียวเองเนี่ย กินที่บ้านดูสิ จะตักเอาเท่าไหร่ก็ได้ ใส่อะไรใส่หมู อ่าสวยๆเลย ลูกชิ้นนิดนึง ไม่นิดแต่จะเอาเยอะนี่แหละ ไม่นิดล่ะไม่นิด ไม่นิดหนึ่งนะครับ นี่ค่ะก๋วยจั๊บน้ำข้นน่ากินไหมน่ากินไหม นี่ก็เหลือแต่ใส่ไข่ออนเซ็น นี่จ้าใส่ไข่ออนเซนแล้ว ใส่ลูกชิ้นแล้ว ใส่ตือบะมีก๋วยจั๊บด้วยนะครับ มากินด้วยกันนะครับ วันนี้กินก๋วยจั๊บน้ำใสสูตรเยาวราชเยาวราชนะครับ ทีนี้ก็ตักน้ำซุป อืม ออกมาแล้วฝั่งนี้อ่ะ น้ำซุปร้อนๆนะครับ นี่ นี่ตักน้ำซุป ทีนี้ก็จะโรย กระเทียมเจียว อ่าทีนี้ก็เอ่อ อบตผักชีนิดนึง ก็ปิดแก๊สซะอืม ทีนี้พริกใส่แล้วแต่ชอบ ชอบเผ็ดมากใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยใส่น้อย หรือใครชอบเผ็ดแบบสไตล์เน็ตไอดอลก็ใส่ได้ แต่ฉันไม่ใส่ เพราะฉันไม่กินเผ็ดนะคะ ปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สก่อนนะจ๊ะ ปิดแล้ว ทีนี้ก็ได้แล้วครับก๋วยจั๊บน้ำใส ทีนี้ผมก็จะลงไลฟ์แล้วเพราะทำกับข้าวเสร็จแล้ว นะครับ ก็ขอสวัสดีกลุ่มแฟนคลับชาวไทยครับ เอ่อ为我的中国粉丝现在我就完成直播了我请呃你我请呃我请分离你了现在我先吃饭了如果呃昨天有机会请您再来观看我直播สวัสดีครับอุ้ยเดี๋ยวก่อนต้องวางก่อนเห็นไม่ได้นะเธอเลอะเทอะนะเธอ สวัสดีครับ